เป็นไงบ้างครับเสียง Vintage ไหมครับ ตัวนี้นะครับนะกีตาร์ Gabriel นะครับรุ่น Singer นะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะต้องบอกว่าเป็นสำหรับคนที่ชอบแนวเสียงแบบ Vintage นะครับนะตัวนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ ร้านนำเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็เป็น All Solid นะครับนะราคาไม่แรงนะครับ ตัวนี้แค่ สามหมื่นหกพัน นะครับเป็นไม้แท้ทั้งตัวนะครับ ไม้หน้านะครับเป็น Sitka Spruce นะครับก็เหมือนย้อมสีให้เป็น Vintage มานะครับนะตัว back side เป็นมะฮอกกานีนะครับนะตัวคอนะครับเห็นไหมเพื่อนๆนะเป็นคอหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น ห้า ชิ้นนะครับนะอ่าลูกบิดนะครับปั๊มโลโก้ Gabriel มานะครับนะแต่แต่ผมชอบตรงหัวเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นฝั่ง abalone นะครับนะเป็นฝั่ง abalone นะต้องบอกว่าตัวเนี้ยนะครับใครชอบเสียงแบบ Vintage แบบ Martin อะไรพวกเนี้ยนะครับนะ แล้วแบบ มีตังซื้อ Martin ไม่ไหวอ่ะพูดกันตรงๆนะแบบไม่มีถึงเป็นแสนอะไรพวกนี้แต่ผมบอกเลยตัวเนี้ยนะครับนะสามารถไปชนแบบไอ้รุ่นราคาแสนต้นๆแบบ สบายๆเลยนะครับนะสำหรับคนที่ชอบเสียงแนว Vintage ที่มันมีเนื้อแห้งๆหน่อยอะไรพวกนี้นะครับนะก็ตอนนี้ที่ร้านเรามี สอง สีนะครับเรามีสีนี้นะครับนะเป็นสีอ่า natural vintage นะครับแล้วก็มีสี sunburst สองสีนะครับนะก็ใครชอบนะครับนะก็นะเข้ามาลองได้นะครับมี สอง สีนะครับนะคือใครมีงบ สามหมื่นหกพัน เนี่ยอยากได้เสียงกีตาร์แห้งๆ Vintage แบบ Martin เลยพวกนี้นะครับนะแบบตีคอร์ดฉ่ำๆหน่อยเลยพวกนี้นะครับนะแล้วมีเสียงสับๆของกีตาร์หน่อยพวกนี้นะก็แนะนำตัวนี้แล้วกันนะครับนะก็ใครชอบหน้าตาอย่างนี้ครับลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับผมรับประกันเลยไม่ผิดหวังนะครับนะหรือว่าพี่พี่มี Martin ที่บ้านพี่ก็หิ้วลองมาเทียบดูก็ได้นะครับนะจะได้หายข้องใจนะครับนะอ่ะนะครับในคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมฝากตัวนี้แล้วกันนะครับ Gabriel รุ่น Singer นะครับนะต้องบอกว่าโคตรดีเลยครับตัวนี้